มีหลายคนถามพี่เพชรว่าพี่เพชรคะขนตาปลอมพี่เพชรอะ ใช้เบอร์อะไรเวลาที่พี่เพชรถ่ายรูปลง อินสตาแกรมหรือว่า Facebook เนี่ยมันดูงอนมันดูสะดุ้ง ก็อยากจะบอกว่าพี่เพชรมีวิธีการเลือกขนตาปลอมก็แค่ให้มันดูเป็นบาร์บี้นะคะพี่เพชรไม่รู้หรอกว่ายี่ห้ออะไรเนี่ยที่พี่เพชรใช้อยู่ จะเป็นรูปผู้หญิงอย่างเงี้ยนะคะเบอร์042เนาะก็ ติดออกมาแล้วมันก็จะดูแบบว่าเป็นบาร์บี้นิดนึงดูสะดุ้งนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวจะลองติดให้ดูเนาะ โอเค เห็นไหม พี่เพชรเป็นคนปากใหญ่นะทาลิปสีอะไรมันก็จะดูเด่นหมด